สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา ตอบข้อสงสัยนะคะว่า ระหว่างการนวดที่ใช้เนื้อครีมที่เป็นเนื้อโลชั่นนะคะ กับสเปรย์ร้อนนะคะ ซึ่งจูนก็มีทั้งสองตัว คือที่มีเป็นเนื้อโลชั่นที่มีส่วนผสมของน้ำมัน มะพร้าวแล้วก็ตัวที่เข้าไปบำรุงผิวนะคะ ตัวนี้ทำไมจูนถึงใช้ได้ผลในกลุ่มของผู้ป่วยที่เป็นกระดูกกดทับเส้นประสาทเป็นผังผืดนะคะ เพราะว่าความลับของร่างกายมันจะบอกไว้ว่ากล้ามเนื้อและเส้นเอ็นจะชอบรสมันนะคะ หมายถึงต้องการบำรุงเลี้ยงด้วย สิ่งที่เป็นความมันอย่างเช่นคนโบราณที่ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะใช้ในการสมานข้อสมานกระดูกที่แตกร้าวก็จะอยู่ในกลุ่มของน้ำมัน เพราะฉะนั้น การที่เราใช้ครีมนวดที่มีน้ำมัน หรือเป็นเนื้อครีมที่มีน้ำมันผสมสมุนไพรที่มีสรรพคุณสำหรับ ลดการตึงเกร็งของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นนะคะ และเพิ่มการ ความชุ่มชื้นให้แก่ผิว เท่ากับว่าเราช่วยบำรุงผิวและลดความตึงเกร็งลดอาการปวดเมื่อยได้นะคะ แต่ว่าในกลุ่มของสเปรย์ร้อนซึ่งจูนก็มีนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเปรย์ร้อน สเปรย์ร้อนจะใช้ในกลุ่มของผู้ป่วยที่ มีผังผืดเยอะ ที่ใช้ปริมาณ ที่ต้องใช้การกระตุ้นอย่างเฉียบพลันนะคะ แต่ว่าข้อเสียของสเปรย์ร้อนนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ ระบบไฟฟ้าสถิตพอฉีดแล้วมันจะร้อน มีความรู้สึกผ่อนคลายง่ายนิดง่ายแป๊บเดียวนะคะ ก็ผ่อนคลายแล้ว แต่ข้อเสียคือ ฤทธิ์ร้อนที่เข้าไปทำให้คลายปวดเมื่อย มันไม่ได้เข้าไปช่วยซ่อมแซม ส่วนที่มีปัญหา โดยเฉพาะคอบ่าไหล่ช่วยได้แค่เกิดความร้อนเฉยๆ แต่ไม่เกิดการบำรุงและซ่อมแซม เส้นปลายประสาท เส้นเอ็น และกล้ามเนื้อที่มีอาการตึงเกร็ง เป็นลักษณะของไฟฟ้าที่สถิตอยู่ในชั้นกล้ามเนื้อนะคะ มันมีข้อแตกต่างนะคะ หายจริงหายชั่วคราวเมื่อมีความรู้สึกว่าฉีดแล้วหายปวดทันทีนะคะ ส่วนตัวนี้จะมีความรู้สึกว่า ใช้ครีมแล้วมีความรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีความรู้สึกว่าผ่อนคลาย แต่จริงๆมันจะช่วยเข้าไปช่วยบำรุงและซ่อมแซมเซลล์ภายในร่าง ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของเซลล์ที่เป็นเขาเรียกว่า อนูเซลล์นะคะ เซลล์เล็กๆที่ช่วยกันซ่อมแซมนะคะ มีความรู้สึกว่าใช้ไปเรื่อยๆถึงจะมีการผ่อนคลาย แล้วก็ลดความตึงเกร็งของกล้ามเนื้อค่ะ